สาวก Honda Civic เอฟ ซี ต้องไม่พลาดคันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวป้ายแดง แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มันเป็นมือสองเหลืออยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาลดลงไปมากกว่า สามแสน กว่าบาทแล้วนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์แบ็กสี่ใบนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen มาพร้อมกับกล้องถอยหลังตัวนี้เบาะผ้าเดิมโรงงานนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอน ใครสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ สาขาที่สอง ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นั่นเองนะคะ พี่ๆคนไหนกำลังมองหารถมือสองคัดเกรด เอ นะคะ รับประกันตัวโครงสร้างตัวถังนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ ร้านเราเปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ รับประกันให้พี่ๆเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเล่มชำรุดสูญหายกลับสีกอใหม่ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะตักพาพี่ๆมาพบกับรถเข้ามาอีกหนึ่งคัน ใครเป็นสาวก เอฟ ซี ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ กับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด รุ่น E คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะคะพี่ๆ คันนี้ลดลงมาจากป้ายแดงแล้ว สามแสน กว่าบาทนะคะ ราคาเปิดตัวจากป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะพี่ๆ มาเป็นมือสองรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ มือเดียวประวัติศูนย์คันนี้นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รับประกันตัวโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถอนุมัติผลไวภายในหนึ่งชั่วโมงได้เลย มาเซ็นปุ๊บรับรถกลับได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ ค้าขายพนักงานประจำธุรกิจส่วนตัวข้าราชการเครดิตดีอนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ตักพาพี่ๆมาพบกับ Civic เอฟ ซี คันนี้ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าคันนี้ให้ออปชั่นอะไรมากันบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคาเหมาะกับการใช้งานของพี่ๆกันไหมนะคะ มาในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะคะ กระจังหน้าหรือคิ้วด้านหน้าเนี่ยเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ได้ทะเบียนนี้กันไปเลย หนึ่งขอไข่จอจาน หกศูนย์สามสอง กทมนะคะ ตักชอบมากนะคะ Civic ของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสไตล์รถสปอร์ตนะคะ ตัวโครงสร้างเขาตัวบอดี้เก๋งเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ slope นะคะ ตรงนี้อ่ะเป็นเก๋งไซส์ใหญ่นะคะ เครื่องพันแปดนะ ตัวนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะคะ เหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ ถ่ายพี่ๆเห็นกันชัดๆแบบนี้ เหลี่ยมสันโคลนตัวรถขึ้นชัดเจน การันตีได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ คันนี้ได้กระจกด้านข้าง พับปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ข้างกระจกนะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถขึ้นชัดเจน ฝากระโปรง slope แบบนี้นะ มาในส่วนของไฟหน้ากันบ้าง ตัวนี้เป็นไฟหน้าลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ daytime แบบ แอล อี ดี มาให้ในโคมเรียบร้อยแล้วนะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างตัวรถแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะ การันตีโคมแท้โคมเดิมจากโรงงานนะคะ รถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ มาในส่วนของกระจกกันบ้าง กระจกรอบคันเป็นกระจกเดิมแท้ของ Honda นะคะ ไม่มีปรับมีเปลี่ยนมานะ มาพร้อมกับคิ้วกันสาดด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมระบบกุญแจ Smart Keyless มาให้เรียบร้อยแล้วใน Honda Civic ตัว E คันนี้ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นลายปัดเงาสี two-tone แบบนี้นะ ขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะคะ มากับตัวรถเลยขนาดขอบ สิบหก นิ้ว ตัวยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ได้ยาง Bridgestone มาให้เรียบร้อย ช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาให้แล้ว โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงาน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ ตะเข็บไม่มีขันไขใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับคันนี้ได้สีดำ นานๆจะมีเข้ามากันทีนะคะ สีดำเรียบหรูดูดีมากๆ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในกัน ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ รุ่นย่อยของเราตัว E นะ เบาะตัวนี้ปรับลายมาใหม่ให้ดูคลาสสิกยิ่งขึ้น ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ เบาะผ้าเดิมโรงงานที่สำคัญตัว Minor Change เพิ่ม Airbag มาให้ สอง ตำแหน่งที่เบาะด้านหน้า แล้วก็ด้านพวงมาลัยกับตัวนี้นี่ค่ะ Airbag มี Airbag ทั้งหมด สี่ ใบในรุ่นย่อยเริ่มต้นที่ตัว E นะหัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ การันตีได้เลย คันนี้ได้รถสวยคัดเกรด A อย่างแน่นอน เพนเพจยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้เครื่องพันแปดอัตราเร่งดีวิ่งทางไกลสบายๆเลย แล้วก็เบาะเขาเนี่ยเหมือนที่ตักบอก รถเขาจะทำมาคล้ายๆรถสไตล์สปอร์ต เบาะเขาจะเป็นเบาะที่ soft touch โอบรัดตัวเรา นั่งแล้วเนี่ยเบาะมันจะรัดสรีระของเราทั้งหมดเลยทำให้นั่งสบายนะคะสำหรับคันนี้นะตะเข็บเดิมจากโรงงานไม่ต้องแกะให้ดูเลยแกะให้ดูนิดหนึ่งนี่ค่ะสปอนเมนอาร์คือชัดเจนนะคะ สีเป็นสีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะ สีไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนไม่มีลอกนะคะ การันตีได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเดิมจากโรงงาน หัวน็อตข้างประตู ไม่มีแกะขันไขขยับใดๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานแผงข้างประตูตรงนี้นะคะ เป็นบุผ้านะ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าตัวเดียวกับตัวเบาะนะคะ กระจกเป็นออโต้ที่คนขับกับคนนั่งด้านหน้านะ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน ซีลเดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ นี่ซีลแบบนี้ ตะเข็บแบบนี้นะคะ สปอยเมตอาร์คือชัดเจน ยางซับเสียงมีให้ทั้งหมดสองตำแหน่งนะคะซีวิคทำมาได้ดีมากๆนะโฉมขายดีตั้งแต่ เอฟ ซี เอฟ อี นะคะ เอฟ บี ขายดีมาตลอดเลย ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็น Civic นะคะ ได้การตอบรับดีอย่างดีจากวัยรุ่นมากๆนะ เปิดมาถึงในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังตัวนี้กว้างขวางมากๆ เบาะเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะ อ่าไล่ในส่วนของห้องโดยสารกันก่อน ตะเข็บเดิมจากโรงงาน สปอนเมตอาร์ขึ้นชัดเจน สีเฉดเดียวกันทั้งหมดนะคะ ตัวนี้กระดูกงูแกะให้ดูกันแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหากำลังตัดสินใจหา Civic เอฟ ซี ไว้ใช้งานสักคัน สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องเอกสาร ตักยินดีให้คำปรึกษาเลยนะนี่ค่ะ ซีลเดิมจากโรงงานสีของเขาจะเป็นแบบนี้ จะเหมือนกันทุกจุดไม่ว่าจะเป็นประตูด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง ฝากระโปรงด้านหน้าฝากระโปรงท้ายตะเข็บจะเป็นตะเข็บเดียวกันทั้งหมดนะคะตัว ล็อกเด็กมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ช่วงล่างนิ่มห้องโดยสารเงียบนะ ขับแล้ว ซิ่งมากๆคันนี้นะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลย ด้านล่างนะคะ กระจกด้านหลังนะคะ มีตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อย มาในส่วนท้ายรถกันบ้าง ท้ายรถตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังเรียบร้อยแล้ว ไฟของเขานะคะ เอฟ ซี ไฟของเขาจะเป็นตัว C โค้งแบบนี้ เป็น แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟโค้งแบบนี้เลย เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยในท้าย เอฟ ซี ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายรถให้ดูกันพี่ ไล่มาเลยในส่วนของตะเข็บท้ายรถ ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีบุบไม่มีบี้นะ การันตีได้เลย นี่ค่ะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไม่มีขันไขใดๆอ่าแกะให้ดูกันชัดๆนะ นี่นะคะ ซีลตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน ซีลจะเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้าหรือฝากระโปรงท้ายนะคะ บล็อกเดิม ไฟเดิมจากโรงงาน ไม่มีปรับมีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนนะ ใครซื้อคันนี้นะคะ ได้รถสวยอย่างแน่นอน นี่ค่ะ ตะเข็บเดิมๆนะ เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปเลยว่าตัวรถเนี่ยมันจะเป็นเฉดสีเฉดเดียวกันทั้งหมด เพราะว่าเขาเอาอะไหล่หนึ่งชิ้นนะคะ ไปชุบสีนะคะ แล้วก็นำขึ้นมาประกอบกัน ไม่ใช่การพ่นสีนะคะ สีมันจะไม่เสมอกัน ตัวนี้เป็นการชุบสีเดิมจากโรงงาน หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะไม่มีขยับ คานด้านในสีเฉดเดียวกันทั้งหมด ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากๆนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย น่าจะเหมาะกับสาวๆนะ สาวๆที่ชอบขนของนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูล้ออะไหล่สักนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นยางอะไหล่มาให้เรียบร้อย มีอุปกรณ์ครบนะคะ ยังไม่เคยแกะใช้เลยนะสำหรับตัวนี้ แอ่งกระทะเดิมๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยของน้ำขังนะ สนงสนิมขึ้นตะเข็บทำใหม่ไม่มีนะคะ ได้ท้ายเดิมนะคะ คันนี้นะสวยมากๆ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นต่อเดือนนะคะ ไล่มาเลยเดี๋ยวตักเปิดให้ดูประตูทุกบานเลยว่าไม่มีแกะไม่มีขันไข สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์มาฟาดรับรถกลับได้เลยอนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นี่ตะเข็บเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีแกะไม่มีขยับใดๆ นี่ค่ะ ตะเข็บเดิมสปอยเม็ดอาร์ตขึ้นชัดเจนแบบนี้นะคะ คันนี้สวยมาก เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ด้านหน้าระบบกุญแจ Smart Keyless ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แผงประตูด้านหน้ากระจกเป็นออโต้ที่คนขับและคนนั่งปรับไฟฟ้าได้ที่ตรงนี้ พร้อมกับเปิดท้ายได้จากตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะอ่าไล่มาเลยนะ หัวน็อตต่างๆ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้ได้โครงสร้างเดิมไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B เสา C ไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำใดๆนะเบาะผ้าเดิมจากโรงงานตัวนี้ปรับลายมาใหม่ให้ดูคลาสสิกยิ่งขึ้น ด้านในให้ออปชันอะไรมาบ้าง เดี๋ยวตักพาไปดูกัน ขอสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นระบบ Engine Start มาให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจเขาจะเป็นประมาณนี้ ระบบล็อก central lock เปิดท้ายได้แล้วก็เป็นออโต้โฮตัวนี้ออโต้โฮใช้ยังไง ในกรณีที่พี่ๆนะคะ ไปจอด ทานข้าวแล้วกันเนาะแล้วรถจอดตากแดด เราอยู่ห่างจากตัวรถ ห้า เมตรเนี่ย เรากดตรงนี้แช่ไว้นะคะ รถยังดับอยู่ รถจะสตาร์ท แต่รถล็อกอยู่นะคะ ไม่ว่าใครก็มาเปิดรถเราไม่ได้นะ พอไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่ง รถจะสตาร์ทอยู่ประมาณ สาม นาทีนะคะ หลังจากนั้นมันจะดับเครื่องเองนะคะ ห้องโดยสารมันจะยังเย็นอยู่นะ หรือว่าให้เรามาถึงรถแล้วเรากดปลดล็อกปุ๊บ รถจะดับทันที เราต้องสตาร์ทใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดการโจรกรรมนะ ตัวนี้ระบบเขาทำมาดีนะคะ พวงมาลัยได้ multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ รับสายวางสายคุยสายได้เลย แล้วก็ มีตัวระบบ cruise control ล็อกความเร็วมาให้นะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยตรงนี้ เป็นหนังนะคะนี่หนังเดิมจากโรงงานเป็นหนังมันเงาแบบนี้นะคะ พวงมาลัยสามก้านเรียบร้อย หน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วขนาด ห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay เรียบร้อย กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้ว เบรกมือไฟฟ้า ออโต้เบรกโฮมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์แบ็กทั้งหมด สี่ ใบ ด้านในก็กว้างมากๆ ตามสไตล์ Civic ของเขาเลย เพราะห้องโดยสารเขากว้างอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะพี่ๆ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์เบนซินอ่า หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าขนาด สี่ สูบนะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ คันนี้เติมได้ถึง อี แปดห้า เลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยซีซี อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตรนะคะ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตรนะคะ ตัวนี้อ่ะพาดูด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไล่มาเลยฝากระโปรงนะคะตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ สปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนี่ตัวช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้อยู่ครบนะนี่ค่ะซีลเดิมจากโรงงานที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปเลยตะเข็บเดิมจากโรงงานตัวนี้นะคะจิกไปจะเป็นรอยเล็บนะคะไล่มาเลยนะของเขาตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะฝากระโปรงเดิมอย่างแน่นอนนะคะไม่มีชนหนักไม่มีการดึงฝากระโปรงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวนี้บล็อกเดิมๆจากโรงงานเลยสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะหัวน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขันไขไม่มีขยับนะไล่มาเลยนะคะนี่มาถึงตรงหัวโช้คนะคะตัวนี้ mark เดิมจากโรงงานยังอยู่เลยสีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมดทุกชิ้นนะคะหาไล่มาเลยนะตัวบล็อกไฟไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะมาในส่วนของด้านหน้ากันบ้างกิ๊บล็อกตรงนี้นะคะแผงตรงฝากระโปรง ไม่มีร่องรอยการแกะการไขใดๆนะคะตัวเครื่องสตาร์ทที่เดียวติดเลยระบบเครื่องระบบเกียร์ใช้งานได้อย่างปกตินะคะมาจากคู่ที่สตาร์ทให้ดูนะทางร้านนะคะมีตรวจเช็คของเหลวให้เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะพี่ๆเอาออกไปนะคะสามารถเอาไปใช้งานได้เลยรถซื้อใช้งานนะคะไม่ใช่รถซื้อไปซ่อมนะคะที่เพชรยนต์นะรับประกันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนสำหรับตอนนี้มีโปรโมชั่นแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบแอร์มีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลยทางร้านซื้อประกันศูนย์ให้เลยนะคะพี่ๆขอย้ำกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ เอฟ ซี ของเราปี สองพันยี่สิบ คันนี้ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะคะโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น New Civic นะคะคันนี้นะราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆสนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมงกันไปเลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมรถเก๋งพรีเมียมที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ลากันไปก่อนที่ เอฟ ซี คันนี้สวัสดีค่ะ